ฮัลโหลวันนี้กินซุปเด้อเพื่อนๆจ๋า หน้าหนาวจ้ะ หน้าหนาวก็เลยต้องกินแบบนี้เนาะ แม่จ๋ามีบะเกอเอแครอท มันฝรั่ง มีเนื้อจ้ะตุ๋นเนื้อตุ๋นจ้ะ ซุปนั่นแหละค่ะฮ้อนๆเนาะจ้ะเพื่อนๆมาเด้อ มากินนำกันจ้ะ อากาศหนาวจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็เลยต้องกินแบบนี้เนาะ อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวเพื่อนๆเอ้ยจะสิกินอีหยัง กินส้มตำติดๆกันมาแล้วเนาะ อยู่นี่บ่ได้กินง่ายๆเด้อส้มตำจ้า ส้มตำแพงก็สเต็กอีกเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆบางคนกินทุกวันก็ดีแต่บางทีมีกินทุกวันก็ดีก็ดีเด้อค่ะ ว่ายายแอก็ต้องกินเปลี่ยนในจักหน่อยเนาะไม่ได้กินซุปจ้ะเพราะว่าอากาศมันมันหนาวมันเย็นจ้ะ มันหิมะตกอยู่แต่ตกแต่ว่าฝนมันตกก็เลย ก็เลยโอ้ย สิทุกเทียไปบ่ได้จ้ะหมอมันน้อย หมอมันน้อยจ้ะเพื่อนๆขอโทษมันสิความ นี่จ้ะ ให้พดพดจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า เนี่ยเพื่อนๆจ้า อย่างคนต่างกินบ่คือกันเนาะก็ก็คือคนบ่คือกันเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ บางคนก็ชอบอันนู้นบางคนก็ชอบอันนี้เนาะแต่เฮาก็บ่ติกันดอกเนาะเพื่อนๆเนาะ มาโลกเป็นกลายเป็นแบบนี้ต่างคนต่างบ่ติกันสิดีกว่าเนาะกะต่างคนต่างสิว่ากินยังไงก็คือเพื่อนร่วมโลกนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่ต่างคนต่างบ่ติกันเฮาสิอยู่แบบความสุขดีกว่าบ่ต้องไปติกันเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ให้กันเว้ากันม่วนๆเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็สิผ่านไปเนาะเพื่อนๆเนาะ บางคนซีเรียสติดงานตกงานแน่บางคนก็ เครียดบ่มีเงินใช้บางคนก็นั่นเนาะเฮาก็บ่ต้องไปตีกันบางคนก็ ใจเข้าใจเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ยายแอดบ่เคยว่าผู้ใดดอกเนาะเฮามามาเป็นเพื่อนซึ่งสิดีดีดีต่อกันแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เล่นกันเป็นม่วนๆกับ YouTube ดีกว่าเนาะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสกับอีหยังเนาะแต่เฮามัวแต่มานั่งตีกันอันนั้นอันนี้ มันก็โลกนี่มันก็ จักจั่งใดดอกเนาะเพื่อนบางคนเฮาก็มีกินบ้านเฮาก็กินกบกินเขียดเนาะกินตำบักหุ่งกินหยังเฮาก็บ่ต้องจิตติกันเนาะอีหยังก็แซ่บทั้งนั้นล่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋าว่าจังได๋ยายสิมาอัน ปิดแก๊สแล้วเด้อเพียยายสิมา ตัก ตักใส่ถ้วยเด้อเพื่อนๆเนี่ย ตักใส่ถ้วยเนาะ นะจ๊ะ นี่จ้ะ ตักใส่ถ้วย นี่จ้ะเพื่อนๆ มากินนำกันเลยจ้ะซุปฮ้อนๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ซุปฮ้อนๆเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ซุปฮ้อนๆจ้ะ ถ้าสิถ่ายให้เห็นทั้งหมดมันก็ มันก็เสียเวลามันก็เสียหลายเนาะเพื่อนๆเนาะ ย่านเพื่อนๆบ่มาเบิ่งให้ ถ่ายเฉพาะจกจงเงินสิแล้ว แกก็เฮ็ดบ่ทันเป็นนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆวางไปก่อนเทเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ เทโลดเนาะ เทหมดหม้อแล้วเด้อเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ เพื่อนๆจ้าเนี่ย น่ากินอยู่เด้เพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม เนาะ เพื่อนๆมันฮ้อนจ้ะ มันฮ้อน ฮ้อนเนาะ ทีนี้ยายก็มาสิมากินกับอันนี้เด้อ กินกับขนมปังจ้ะ เนี่ย ยายสิมากินกับขนมปังเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆฮู้บ่ว่าเนี่ย มันแซ่บเด้เพื่อนๆ บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายเนาะเพื่อนๆเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายแอดได้เด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นเพื่อนสิดีต่อมิตรต่อกันกับเว็บเอ่อ YouTube เนาะเพื่อนๆเนาะ โลกนี้จักอีหยังสิเกิดขึ้นเนาะอย่าเครียดอย่าขมให้กันเด้อเจอกันคลิปหน้ากับยายแอดเด้อค่ะเพื่อนๆบายบาย